อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับจะเรียกว่าอรุณสวัสดิ์ก็ไม่ได้นะจริงๆนี่ก็คือเกือบเย็นแล้วไอ้เหี้ย4 โมงกว่าคือวันนี้กูอะนะตื่นสาย <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อเช้าอ่ะกูประชุมเช้าเสร็จใช่ปะแล้วกูก็เปื่อยเว้ยกูก็เปื่อยแบบเปื่อยหนักมากนอนนู่นนี่นั่นดูตอนแรกกะว่าเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายห้องเพลินเนาะออกกำลังกายห้องเพลินแล้วเดี๋ยวเอากับข้าวกลับมานั่งทำที่นี่นู่นนี่นั่นที่ไหนได้ไอ้เหี้ยนอนนอนนอนยาวนะจนเกือบเที่ยงนะเกือบเที่ยงหรือบ่ายเนี่ยกูไม่แน่ใจอะกว่ากูจะออกมาจากห้องเพลินพอออกมาก็กินกับข้าวร้านป้าเป็นกะเพราปลาหมึกไปเพราะว่าหิวแล้วไม่ไหวแล้วคือถ้าไม่ทำกินเองก่อนเนี่ยกูรู้สึกว่าเดี๋ยวกูเปื่อยแน่เลยแล้วกูก็คงแบบ ไม่ไหวแน่ๆก็เลยกินกับข้าวร้านป้าก่อนแล้วก็ขึ้นมาทำกับข้าวกินก็คือไออาหารที่ซื้อจากแมคโครเมื่อวานนั่นแหละพวก prep food นู่นนี่นั่นคือ prep food เนี่ยไม่ได้เป็น prep ที่ เหมือนแบบอาหารแปรรูปจากคนอื่นคือกูเอามาเตรียมตัวเองของตัวเองก็คือมันก็จะมีผัดเห็ดเนาะมันก็จะมีผัดฟักทองแล้วก็มันก็จะมีไอ้ผักแช่แข็งซึ่งเอามา grill ก็กินได้เลยจริงๆมีปลาแช่แข็งอีกแต่ว่ากูรู้สึกว่ากูเหนื่อยแล้ววันนี้กูแบบไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูยังไม่ได้คุยกับพวกมึงด้วยกูก็เลยแบบอ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นตอนค่ำอะไรนึกอะไรออกก็เดี๋ยวค่อยทำกันว่าอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้กินไปแล้วเรียบร้อยอิ่มเอมนะแล้วก็นั่งพักดูมีเรื่องงานนิดนึงกูแบบงงกับแชมป์กูก็ช่วยแชมป์ debug แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นภาษาที่ถนัดแต่ว่าก็ช่วยๆกันดูแล้วก็แบบเอ๊ะไอ้เหี้ยแม่งแปลกที่มันบิวไม่ได้อันนี้ก็อาจจะมาโฟเรื่องงานที่มึงอาจจะไม่เข้าใจก็ช่างมันไปนะประมาณนี้สำหรับวันนี้ที่เริ่มต้นวันกันจนมาถึงตอนนี้นะอ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้กูเริ่มทำแล้วแล้วกูยังไม่ได้บอกพวกมึงก็คืออันนี้นี่ อันนี้คือกล้องฟิล์มของกูนะยาชิก้าอิเล็กโต35นี่รุ่นนี้อันนี้มันคือตัวนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยกูซื้อตอนช่วงโควิดมั้งไม่แน่ใจคือมีโปรเจกต์หนึ่งที่กูอยากทำก็คือกูจะถ่ายรูปไว้ตรงเนี้ยไอตรงทางรถไฟเหมือนเดิมทุกๆวันจนฟิล์มมันหมดซึ่งมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ30กว่ารูปเลยมั้งไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นประมาณเดือนนะคือกูอะรู้สึกว่ากูไม่ได้ถ่ายมันนานมากแล้วฟิล์มมันบูดแล้วเว้ยคือฟิล์มที่ใช้ก็คือตัวนี้นี่ฟิล์มโกดักโกนะ200ก็คิดว่าน่าจะ work คือเริ่มถ่ายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานไม่ได้พูดถึงก็เลยมาเล่าให้ฟังวันนี้แล้วก็ที่ตั้งใจกลับมาถ่ายเนี่ยเพราะว่ากูจะได้ใช้งานมันซะหน่อยแบบรู้สึกว่ามันวางไว้แล้วฝุ่นเกาะแล้วมันก็ไม่ได้ดูแลอะไรสักเท่าไหร่อะนะคือนอกจากจะเอาใส่กรอบไว้กูก็คิดว่ามันควรจะเอามาใช้งานบ้างแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วช่วงที่ถ่ายเยอะๆกูจำได้เลยค่าล้างฟิล์มเดือนเดือนนึงอะกูว่าแม่งมี 3-4 พัน 3-4 พันอะค่าล้างฟิล์มค่าฟิล์มอะเดือนเดือนหนึ่งที่ถ่ายเยอะๆนะจนแบบไม่ได้ถ่ายนานก็คิดถึงตัวนี้นี่ทำงานเก็บเงินมาซื้อมาได้ก็จริงๆราคามันไม่ได้แพงนะแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่กูอยากได้มากๆอ่ะมันเป็นกล้องฟิล์มที่แบบนี่คือกล้องฟิล์มที่กูอยากได้อ่ะแล้วกูถ่ายออกมาแล้วมันก็แบบเป็นตามที่กูต้องการซึ่งมันดีใจมากๆเดี๋ยวรอดูรอติดตามกันเดี๋ยวจะออกไปถ่ายทุกวันนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวถ้ารูปเสร็จอะไรยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วนะประมาณนี้อันนั้นคือสำหรับกล้องฟิล์มมีอีกเรื่องนึงที่ต้องกล่าวถึงแล้วก็เล่าให้พวกมึงฟังก็คือกูรู้สึกว่าไอ้ time machine กูที่ชื่อว่า Palm Day เนี่ยมันเป็นการที่กูพูดกับพวกมึงมากเกินไปหน่อยคือแอบจะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ feel เหมือน YouTube Content เหมือนทั่วไปแต่ว่ากูอยากจะ deep กับมันขึ้นอีกสักนิดหนึ่งคือ กูอยากจะมีช่วงสักหนึ่งช่วงของวันที่กูจะพูดกับกูเองเพื่อให้มันเป็น time machine จริงๆซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดเรื่องอะไรแต่ว่ากูก็คงบอกเล่าความรู้สึกในวันนี้ทุกวันเนี่ยให้พวกมึงฟังพร้อมกับปาล์มมึงด้วยนะไปทุกวันนะประมาณนี้แล้วก็มันมีเรื่องหนึ่งที่เมื่อคืนกูคุยกับเพลินก่อนนอนเหมือนแบบได้ deep talk กันนิดหนึ่งก็คือ ถ้าเพลินตาย หรือกูตายเราจะรู้สึกยังไงกันบ้าง กูรู้สึกว่ามันเป็นบทสนทนาที่ดีมากๆจนกูอยากจะเก็บมันไว้ในวิดีโอของกูซึ่งกูรู้สึกว่ากูไม่เคยรู้สึกเศร้า กับอะไรขนาดนี้เลยคือหลายๆอย่างนะกูเตรียมตัวพร้อมละคือแบบถ้าพ่อกูตายแม่กูตายกูจะต้องจัดการยังไงกูคิดไว้ละแต่ว่ากูดันไม่ได้คิดถึงเลยว่าวันที่ถ้าเพลินตายกูจะต้องจัดการมันยังโดยเฉพาะความรู้สึกของกูกูคิดว่ากูอ่ะสามารถทำสิ่งที่มันต้องทำเช่นการจัดการธุระงานศพ จัดการตัวงานของกูดูแลรับผิดชอบครอบครัวจัดการเรื่องเงินนู่นนี่นั่นน่ะได้แต่การจัดการความรู้สึกอ่ะ แม่งยากมากเลยกูไม่เคยเตรียมตัวเรื่องนี้มาก่อนเลยซึ่ง ปาล์มถ้ามึงได้มาดูนะกูรู้สึกว่ามึงผ่านจุดที่มึงได้คิดสิ่งนี้ออกไปได้อะ แล้ว มึงกล้าพูดมันออกไปอะ มึงเก่งมากเลย ก็ ถ้าสมมุติว่าเพลินได้มาดูก็เขารักเพลินนะ <laughs> เฮ้ยเขินอะแต่ประมาณนี้อยากให้มันมี moment นี้กับพวกมึงบ้างก็คือ moment ที่กูพูดกับตัวเองไงเดี๋ยวจะค่อยๆ save กันไปในแต่ละวันถ้าคืนนี้มีอะไรเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็เริ่มต้นวันสำหรับพวกมึงก็มันก็เริ่มต้นวันไม่ได้เดี๋ยวกูไปนั่งชิลดู YouTube แล้วกันโอเคไป สรุปแล้วตอนเย็นนอนดู YouTube ไปได้แป๊บหนึ่งกูก็หลับไปเลยเว้ย คือแบบวันนี้กูมีความสุขมากเลยนะ กูอยากจะบอกปาล์มมึงไอ้เหี้ยวันนี้แม่งเป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยคือพอมึงนอนหลับไปใช่ไหมแล้วมึงก็ตื่นขึ้นมามึงแม่งมีความหิวหน่อยเว้ยแต่ว่ามานั่งดู YouTube ต่อ <laughs> นี่มันแบบ มันว่างแบบว่างอ่ะแล้วมันรู้สึกดีมากเลยคือพอมึงดูYouTube อะไรเสร็จแป๊บหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบเราก็ได้ยินเสียงปกติอยู่ที่เนี่ยมันจะมีเสียงรถไฟวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมแต่ว่ากูก็นึกว่ามันคือเสียงรถไฟเว้ยแต่ที่ไหนได้ฝนตกโอ้โหแล้วทีนี้บรรยากาศเย็นสบายนอนต่อแบบโอ้โหนอนแซบนะแต่ว่าก็ข่มใจความหิวไม่ได้อยู่ดีกูก็เลยอ่ะลงไปซื้อของกินเซเว่นนี่ตอนนี้ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะแต่ว่าก็ตอนที่กูลงไปซื้อของกินเซเว่นเนี่ยคือฝนมันยังไม่ตกซื้อของกินขึ้นมากินผลไม้อะไรเงี้ยอิ่มแป้เลยคือแต่ว่าไม่ได้กินเยอะแต่ว่ากินผลไม้เยอะซึ่งมันก็น่าจะโอเคกว่าการแบบซื้อแบบอะไรมันๆทอดๆกินนะก็ประมาณนั้นก็รู้สึกดีแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะตัดคลิป Palm Day วันนี้แหละมีความสุขวันนี้คือแบบมันเป็นวันแบบสบายๆแล้วคือไฟเหลืองนะนี่กูย้ำอีกรอบนะแม่งทำให้กูมีความสุขอิ่มเอมฤดูฝนที่ผ่านมาซึ่งมันกำลังจะเข้าฤดูหนาวนี้มากๆเลยถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าฤดูฝนมันแบบไม่ชอบก็ยินดีด้วยมันกำลังจะผ่านไปเนาะส่วนใหญ่คนไทยจะชอบฤดูหนาวเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมาในประเทศไทยก็ประมาณนั้นแล้วกันเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ลาจากกันไปเท่านี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะกินอาหารให้ครบ5หมู่นอนให้พอด้วยเดี๋ยวกูรู้สึกว่ากูนอนเยอะเดี๋ยวกูจะไปนอนเพิ่มอีก <laughs> แต่ว่าคือนอนอ่ะแล้วมันไม่ปวดหัวนะแต่ว่าพอแบบเรากินน้อยลงอ่ะมันก็จะเพลียเว้ยมันเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบมันดึงพลังงานในร่างกายไปใช้แต่ว่าก็จะค่อยๆพยายามทำไปนะเป็นห่วงเรื่องความดันก็ว่ากันไปประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะอย่าลืมกินน้ำให้ครบวันละ8แก้วด้วยแล้วก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ